เออ
ได้ยัง
เอาอีก เออ <laughs> ตัวนี้อันนี้คือตัวอะไร
ไอรอนแมน
ironman ทำท่าไง ironman
ไม่มีหน้าอกพุงด้วยก็จะเจาะให้ลำแสงพุ่งไป
ทำยังไงทำท่า ironman ทำท่านั่ง ironman นี่ ท่านั่งอ่ะท่านั่งทำไงทำได้ไหม <laughs> ไม่ไม่ถนัดติดกล่อง ทำท่านั่ง ironman ทำได้ไหม
นั่งเป็นยังไงล่ะ
ท่านั่งอ่ะที่มันจะงอขาข้างหนึ่งแล้วทำอย่างนั้นกับพื้นอ่ะ ที่เมื่อวานเทปโป้ทำท่า ติด
ก็ติดลังมากอะแต่ว่าต้องไปหุบลังมาแป๊บหนึ่ง
<laughs> อ่ะเร็วเร็วด่วนเลย
เปลี่ยนของลัง